สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับหวานนะคะ หวานจะพามาดู xpander GT ด้านหลังของหวานนะคะ ว่าหวานแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้าง ตอนนี้หวานจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ พร้อมกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ และชุดแต่งรอบคันนะคะ มาดูกันนะคะว่าหวานแถมอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ มาดูกันที่ส่วนแรกเลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นกระจังหน้าอาผาดแบบนี้เลยนะคะ พร้อมโลโก้สีแดงหรือสีดำลูกค้าสามารถ request ได้นะคะ ต่อมาจะเป็นชุดแต่งนะคะ จะเป็นชุดแต่ง Sport Rider M นะคะ ชุดแต่งตัวนี้จะเป็น Rider V1 นะคะ ลูกค้า request มานะคะ จะเป็นสเกิร์ตสีตัดกับตัวรถนะคะ สีขาวและสีดำแล้วก็มีตัดลายเป็นสีแดงแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ ต่อมานะคะ หวานจะพามาดูด้านข้างกันนะคะ ว่าแต่งเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันเลยค่ะ มาดูด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างเป็นชุดแต่งนะคะ สีดำแล้วก็มีสติกเกอร์สีแดงนะคะ ลายสีตัดกับตัวรถนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเบ้ามือจับนะคะ ลาย Kevlar แบบนี้เลยนะคะ ของแท้จากศูนย์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หวานจัดโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,900 บาทนะคะ ตอนนี้นะคะมีแคมเปญสิทธิข้าราชการมีส่วนลด 10,000 บาทนะคะ หรือ ลูกค้าเก่ามิตซูนะคะ มีส่วนลด 10,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อหาหวานได้ที่เบอร์ 092-583-4340 นะคะ วันนี้หวานไปแล้วนะ บ๊ายบาย